สวัสดีครับ ผมอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี วันนี้เรามีโอกาสได้มาพบกันนะครับ เพื่อจะพูดคุยในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับที่ผ่านมาในส่วนของการที่รัฐบาลสามารถดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับได้เป็นอย่างดีจนได้รับการชื่นชมจากนานาชาตินะครับ ซึ่งนอกเหนือจากมาตรการในการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้ว เรายังมีในเรื่องของหน้าที่ที่เราจะต้องดูแลในเรื่องของการที่จะเปิดประเทศ เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของประเทศเรามีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นสู่ภาวะปกติด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการที่จะจัด เรียกว่ากิจกรรมนะครับกีฬาระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีทั้งผู้ที่อยู่ในส่วนของเบื้องหลัง แล้วก็น้องๆนักกีฬาที่จะเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล ซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านเป็นรองประธานคนที่หนึ่งของสหพันธ์แบดมินตันโลก หรือที่เราเรียกกันว่า Badminton World Federation แล้วก็ท่านยังเป็นหนึ่งในคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือว่า International Olympic Committee ด้วยด้วยนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับคุณหญิงครับ สวัสดีน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ คุณหญิงครับ ผมอยากให้คุณหญิงได้เริ่มด้วยการพูดว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันคืออะไรมีรายละเอียดอะไรอย่างไรบ้างที่เรียกว่าเป็นกิจกรรมกีฬาระดับโลกเนี่ยครับ
ค่ะ การแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่สูงสุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการกีฬาโลกค่ะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกกีฬาแล้วก็ประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วย เพราะว่าเรารวมเอาสามรายการแข่งขันที่สูงสุด ของโลกกีฬา โดยเฉพาะโลกกีฬาแบดมินตันมารวมไว้ในประเทศในประเทศไทยที่เดียว เป็นรายการระดับ World Tour Super หนึ่งพัน ซึ่ง Super หนึ่งพัน เนี่ยจะมีแค่ปีละสามรายการเท่านั้น จัดไปแล้วเมื่อมีนาคมที่ประเทศอังกฤษชื่อ All England ค่ะ และเหลืออีกสองรายการเนี่ยประเทศไทยได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพในการจัด แล้วก็สองรายการแรก จะจะ ได้นักกีฬาที่ดีที่สุด หนึ่งถึงแปด ของโลกเพื่อจะไปแข่งในรอบ Finals ดังนั้นทั้งสามรายการนี้จะรวมอยู่ในบ้านเราเองในประเทศไทยค่ะ
ครับ
รายการแรกเนี่ยชื่อ Yonex Thailand Open สิบสอง มกราคมถึง สิบเจ็ด มกราคมค่ะ รายการที่สองคือ Toyota Thailand Open สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ รายการสุดท้ายที่บอกว่า หนึ่งถึงแปด ของโลกที่รวมคะแนนมาตั้งแต่ All England แล้วก็มาสองรายการเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเข้าแข่งขันรายการ Finals ก็คือ เอช เอส บี ซี World Tour Finals วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ
ครับ
สามรายการนี้เนี่ย ขอเริ่มตั้งแต่ สอง รายการแรก นักกีฬาจะต้องอยู่ในอันดับดีที่สุดของโลก หนึ่งถึงสามสิบสอง หนึ่งถึงสามสิบสอง ของโลก
Ranking
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นคนที่เล่นได้ดีที่สุดเนี่ย เนี่ยนั่งอยู่แถวนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ หนึ่งถึงสามสิบสอง
อืม
ของโลกก็จะได้ได้สิทธิ์ในการสมัครเข้ามาแข่งขันค่ะ จากนั้น สอง รายการแรกเนี่ยก็จะเลือกคนที่ดีที่สุดเพื่อไปแข่งขันต่อในรายการ Finals ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกที่นำสามรายการสูงสุดเนี้ยมาอยู่ด้วยกันในประเทศเดียวค่ะ
อืม ครับไม่เคยมีในอดีตที่ผ่านมาที่สามรายการนี้จะมีการจัดต่อเนื่องกันในประเทศเดียวกัน
ค่ะ ไม่เคยมาก่อน ค่ะ ค่ะ กว่าจะได้มาซึ่งสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพของแต่ละรายการเนี่ย
อืม
เจ้าภาพจะต้องเสนอสิทธิประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลให้กับสหพันธ์แบดมินตันโลก
อืม
รวมถึงนักกีฬาและผู้ติดตามคณะนักกีฬา
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาประเทศเดียว ทัวร์นาเมนต์เดียวค่ะ ซึ่ง ซึ่งรายการนี้นะ จะเป็นต้นแบบให้กับชนิดกีฬาอื่นๆด้วย
ครับ
ตอนนี้ประเทศไทยกำลังถูกจับตามอง คือสปอตไลท์ทุกดวงทั่วโลกจับมาที่ประเทศไทย เฝ้ารอดูว่าประเทศไทยทำได้ยังไงอ่ะ ประเทศไทยเก่งมากที่สามารถทำได้ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดที่เข้มงวดที่สุดค่ะ
ครับซึ่งส่วนหนึ่งที่ทางด้านผู้จัดที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาเลือกประเทศไทยก็เพราะว่าเรื่องของการจัดการโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ของเราด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เนี่ยขอกราบขอบพระคุณรัฐบาลไทยค่ะ ที่กรุณาทำให้รายการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์โลกครั้งนี้เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย
ครับ
ด้วยเพราะการส่งเสริมสนับสนุนจากรัฐบาลและมาตรการที่เป็นที่ยอมรับเป็นที่น่าเชื่อถือแก่ชาวโลกในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดค่ะประเทศไทยได้ชื่อว่าปลอดภัยที่สุดจากโควิด
ครับ
สิบเก้า
ครับอืม
ค่ะก็เลยเป็นที่ไว้วางใจของทั้งนักกีฬาระดับเซเลบของโลก ทั่วโลก และสหพันธ์แบดมินตันโลกด้วยค่ะ
ครับคราวนี้เนี่ยการแข่งขันทั้งสามรายการที่ว่าระดับใหญ่มากเนี่ยนะครับกำลังจะจัดขึ้นในช่วงที่เรียกว่ายังไม่มีวัคซีนในส่วนของโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดำเนินการต่างๆเขาเรียกว่าการจัดในระดับของที่เรียกว่า
อืม
New Normal นะครับวิถีชีวิตใหม่อันนี้เนี่ยเรามีมาตรการอะไรยังไงครับเพื่อความมั่นใจของทางด้านผู้ที่จะมาเยือนประเทศไทยด้วยหรือแม้กระทั่งคนไทยเองที่จะต้องต้อนรับนักกีฬาและผู้จัดครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มตั้งแต่ นักกีฬาแต่ละคนแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยอยู่กับเรื่องของความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะเป็นระดับสูงสุดของโลกอยู่แล้ว เขาจะมีสุขภาพที่แข็งแกร่ง แต่อย่างไรก็ตามความเคร่งครัดเราจะไม่ผ่อนปรนเราจะไม่ยืดหยุ่นค่ะ ออกจากประเทศของต้นทางแต่ละประเทศเนี่ย จะต้องมี Fit to Fly ใบรับรองว่าปลอดโควิด ออกภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนออกเดินทางค่ะ พร้อมด้วย กรมธรรม์ประกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วย เมื่อบินมาถึงประเทศไทยปั๊บ จะมีรถบัสรับจากสนามบิน หนึ่งประเทศ รถบัสหนึ่งคันค่ะ แล้วก็ผนึกแน่นแน่นหนา บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สามารถ ร่วมติดตามหรือเข้าใกล้นักกีฬาแต่ละประเทศได้ เดินทางตรงไปยังโรงแรมที่เราคัดสรรไว้ ไปถึงโรงแรมปั๊บ จะต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากนั้นเนี่ย เราเรียกตรงนี้ว่า บับเบิล ก็คือ บับเบิลเนี้ยจะอยู่กับเรา สิบสี่ วัน ทุกคนเข้า bubble ก่อนเข้า bubble เนี่ยจะต้องถูกตรวจเชื้อ ตรวจหาเชื้ออยู่ใน bubble อยู่ใน bubble ขออนุญาตใช้ศัพท์ ที่คุ้นหูก็คือกินได้ นอนพัก พักผ่อน ออกกำลังกายในฟิตเนส แล้วก็ซ้อมในสนามซ้อมได้ค่ะ เจ็ดวันแรกค่ะ จากนั้นได้รับการตรวจเชื้ออีกค่ะ และเตรียมตัวเข้าสู่การแข่งขันทัวร์นาเมนต์แรกค่ะ คือ สิบสอง มกราคมค่ะ จากนั้นเมื่อรายการแข่งขันแรกสิ้นสุดลงแล้ว จึงจะ ให้มีผู้เข้าชมได้ในทัวร์นาเมนต์ที่สอง ก็คือเริ่ม สิบเก้า มกราคมค่ะ ใน สิบสี่ วัน quarantine หรือใน bubble สิบสี่ วันนี้ค่ะ ทุกคนนักกีฬาทุกคน ห้องพักหนึ่งห้องต่อนักกีฬาหนึ่งคนค่ะ ทีมงานทุกคนที่ติดตามนักกีฬามา จะต้องได้รับการตรวจเชื้อพร้อมๆกับนักกีฬาด้วย รวมถึงทีมงานคนไทย ประมาณ สามร้อย คนทุกภาคส่วน จะอยู่ใน bubble ด้วยกันหมด ถูกตรวจเชื้อพร้อมกันหมด
บับเบิลที่กักบริเวณไว้ห้ามออกมาด้านนอกนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนในห้ามออกค่ะ คนนอกห้ามเข้าค่ะ อาหารเป็นอาหารกล่องค่ะ ทานคนเดียวในห้องตัวเองค่ะ ไม่มีการพบปะสังสรรค์ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ สิบสี่ วันแรก quarantine และ bubble นี้ก็จะเปิดเมื่อครบ สิบสี่ วันค่ะ ก็คือเริ่มทัวร์นาเมนต์ที่สอง ในวันที่ สิบเก้า มกราคมค่ะ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมสิ้นสุดทัวร์นาเมนต์ finals ค่ะ
ครับ
ก็ เมื่อบับเบิ้ลเปิดค่ะ นักกีฬาถ้าหากอยากไปทานอาหารที่อื่นอยากไปช้อปปิ้งที่อยู่นอกบับเบิ้ลก็ยังคงต้องรายงานว่าจะไปไหนบ้าง ใครบ้าง แล้วก็จะมีผู้ติดตามจากทางการด้วย แล้วก็ต้องไปตามนั้นไม่ออกนอกเส้นทางค่ะ ไม่ไปยังที่ผู้คนหนาแน่น ไม่ไปยังสถานที่ที่ไม่บังคับหน้ากาก ไม่บังคับวัดไข้ แล้วก็ไม่สามารถออกนอกเส้นทางที่ได้รับอนุมัติเด็ดขาดค่ะ จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สิ้นสุดการแข่งขันวันสุดท้าย
ครับ
หลังจากนั้นทุกคนวางแผนเกือบทุกคนค่ะ วางแผนจะท่องเที่ยวทั่วไทย จับจ่ายใช้สอยใช้เงิน เพื่อการทานและการช้อปปิ้ง แล้วก็การเที่ยวชมศิลปะวัฒนธรรมไทย แล้วก็สถานที่แหล่งท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างรัดกุมนะครับที่ไม่ได้แค่เพียงเฉพาะว่าในส่วนของผู้ที่จะเข้าแข่งขันที่เราดูแลเขา
ค่ะ
เป็นในส่วนของคนไทยด้วยนะครับ ที่เราควรจะต้องดูแลเพื่อไม่ให้เกิดความกังวลนะครับ ว่ามีความละหลวมในส่วนตรงไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งคุณหญิงพูดเมื่อสักครู่ว่าก็คือว่าจะมีผู้ชมเข้าหลังจากช่วง สิบสี่ วันผ่านไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าสบคคงจะพิจารณาว่าสถานที่ที่จัดสามารถเข้าไปดูได้กี่คน
ค่ะ
รักษาระยะห่างแบบไหน ซึ่งนั้นคงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ค่ะ กราบขออนุญาตเสริมว่าต้องเคร่งครัดตามมาตรการของภาครัฐค่ะ
ครับ
คือมีระยะห่างในการนั่งชม
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็หนึ่งสนามแข่งขันทางเข้าหนึ่งทาง
อืม
ทางออกอีกหนึ่งทาง หมายถึงทางเข้าของนักกีฬา
อืม
และทางออกของนักกีฬา หนึ่งสนามแข่งขันต่อทางเข้าและทางออกสองเส้นทาง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหนึ่งสนามจะมีสองเส้นทางเข้าและออกแล้วก็คูณจำนวนสนามสามสนามแข่ง
อืมโอเค ได้ คราวนี้มาคำถามสุดท้ายก็คือว่าประเทศไทยจะได้อะไรจากการจัดการแข่งขันในครั้งนี้บ้างนะครับเพราะว่านอกเหนือจากเรียกว่าสำหรับนักกีฬาที่มีความสามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้ในครั้งนี้แล้วเนี่ยประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้อะไรจากตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยคาดหวังอะไรจากที่การจัดการแข่งขันในลักษณะแบบนี้บ้างครับ
ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เป็นแฟนการชมเชียร์กีฬาหลากหลายชนิดเนี่ยทุกท่านก็จะพูดเหมือนกันว่าไม่มีรายการระดับโลกให้ได้เฝ้าชมเชียร์ถ่ายทอดสดมานานแล้วตั้งแต่เริ่มโรคระบาดดังนั้นรายการนี้เป็นที่เฝ้ารอคอยของบรรดาคอกีฬาและนอกจากนี้เนี่ยรายการนี้เป็นรายการที่เกิดขึ้นได้เพราะความเชื่อถือในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดที่ชาวโลกมีต่อเมืองไทยดังนั้นก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจแก่พวกเราคนไทยและรายการนี้เนี่ยที่เมื่อกี้บอกน้องๆนักกีฬาและผู้ติดตามจำนวนมหาศาลเห็นว่าประเทศไทยเป็นแดนสวรรค์ในการพักผ่อนก็ตั้งใจว่าหลังจากการแข่งขันก็จะท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ครับ
และ ถ่ายทอดสดไปยังประมาณพันล้านครัวเรือนทั่วโลกต่อหนึ่งทัวร์นาเมนต์ค่ะ และมีการเนี้ยสามทัวร์นาเมนต์ค่ะ แฟนของเซเลบหรือแฟนของน้องๆนักกีฬายอดฝีมือทั่วโลก เยอะมหาศาล คนเหล่านี้เฝ้ารอคอยชมเชียร์ นักกีฬาที่เขาชื่นชอบทำการแข่งขันในสนามค่ะ
ครับพูดถึงนักกีฬาตอนนี้ในห้องส่งเราเองก็จะมีน้องๆนักกีฬาเข้ามาด้วย อยากให้น้องๆได้พูดอะไรกับคนไทยที่รอดูการแข่งขันครั้งนี้สักนิดหนึ่งนะครับทางด้าน เริ่มต้นเลยครับ แนะนำตัวเองแล้วก็บอกนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัยค่ะ เป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยประเภทคู่ผสมค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆชาวไทยทุกคนนะคะ ก็มาเป็นแรงเชียร์ให้กับเราค่ะ ก็คือแรงเชียร์ของคนไทยเป็นพลังใจให้เราค่ะ
สวัสดีครับ บาสเดชาพลนะครับ เป็นประเภทคู่ผสมคู่กับพี่ปอป้อครับ ก็สำหรับบาสก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนแล้วกันครับ ก็กำลังใจจากพวกเราก็มาจากพี่ๆน้องๆชาวไทยทุกคนนะครับ ครับ
ผมก็สวัสดีครับ ผมชื่อกันตพลหวังเจริญครับ ผมเป็นนักแบดมินตันทีมชาติไทยประเภทชายเดี่ยวครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเชียร์การแข่งขันรายการนี้กันเยอะๆนะครับผมก็เวลาที่ผมแข่งขันในประเทศไทยยังไงใจผมก็เกินร้อยครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์นะคะ เป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยประเภทหญิงเดี่ยวค่ะ ก็สำหรับครีมแล้วก็ อยากให้การแข่งขันแบดมินตันครั้งนี้ค่ะ เป็นความสุขของคนไทย แล้วก็อยากให้ทุกๆท่านมาสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับก็ถือเป็นความ
พูดเก่งทุกคน
ภาคภูมิใจนะครับของประเทศไทยที่เราดำเนินการในส่วนของต่างๆนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับในที่ผ่านมาเรื่องของโควิดเราสามารถที่จะผ่านในเรื่องของวิกฤตต่างๆได้เพราะฉะนั้นจากนี้ไปกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเปิดประเทศต้อนรับ นักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่านักกีฬาต่างชาติก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับนักกีฬาคนไทยด้วยนะครับแล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับหวังว่าเป็นอย่างยิ่งในอนาคตนะครับเราจะมีโอกาสที่จะจัดรายการดีๆเช่นนี้ตลอดต่อเนื่องนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหญิงและก็น้องๆทุกคนด้วยนะครับก็ขออนุญาตที่จะลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ